แพทณปภา นุ่งบิกินี่อวดอึ๋ม เผ็ดสะท้านหุ่นเป๊ะต้องกราบ เรียกว่าตั้งแต่ประกาศสถานะโสดสนิท ก็ดูเหมือนจะปล่อยความแซ่บแบบรัวๆสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี แพทณปภา ถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นเธอคนนี้ออกมาปล่อยของ อวดน้ำย่อยชาวเน็ตหนุ่มๆอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะชุดแหวกอก อวดหน้าท้อง โชว์เอวคอด เรียกยอดไลค์ได้แบบถล่มทลายจริงๆค่ะ ล่าสุดทำเอา ไอ จี ลุกเป็นไฟ แฟนคลับหนุ่มๆแห่เช็ดเลือดกำเดาไหลกันเป็นแถว เมื่อสาวแพทได้เข้าโหมดแซ่บ นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสุดเร่าร้อน อวดเต้าเผ็ดล้นทะลัก โชว์หน้าท้องแบนราบ ผิวขาวสว่างกระแทกตา หุ่นสับร่างเล็ก มาพร้อมโพสท่าชิคๆ แต่ inner ความเผ็ดเกินล้าน บอกได้คำเดียวว่ามงความ sexy ลงแม่แพทแล้วจ้า หญิงเห็นหญิงยอมแพ้